สวัสดีค่ะของค่ะแอลค่ะ
สวัสดี แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋าล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 4,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า37-38 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ชอบเป็นกางเกงยีนสีเข้มๆคุณภาพเกรด A ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเป็น free size ค่ะลูกค้าจ๋าเราเน้นเป็น free size ค่ะลูกค้าจ๋ามาทางนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามาทางนี้นะคะ อ่ะเป็น free size อันนั้นแบรนด์ไหมคะแบรนด์ไหมคะแพรค่ะ น่าจะเป็นแบรนด์มีคาคามาสำหรับแบรนด์
อันนี้เป็น Uniqlo
Uniqlo ตัวแรกมาเลยอ่ะตัวที่สองค่ะลูกค้าจ๋าตัวที่สองลูกค้าจ๋าเป็น free size นะเป็น free size สไตล์แบบนี้ไซส์ S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดใส่ง่ายใส่สบายแต่เรารู้อย่างเดียวค่ะสีเข้มมากนะลูกค้าค่ะสำหรับสีของเขานะคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสีซีดลงมานะคะ
สียินฟงยินฟอกนะคะลูกค้าจ๋าก็คามานะคะ
สวยมาก
อ่ะสไตล์แบบนี้ค่ะแพรจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้เป็นขาจ้ำขายุ้มขาแบบว่ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขามานะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นเอวอย่างยืดเป็น free size อ่ะไม่แน่ใจว่าลูกค้ากี่ท่านค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบนะคะ
อันนี้ Uniqlo
อันนั้นเป็นอะไรนะคะแพรคะ
Uniqlo ไปแล้วจ้ะ
Uniqlo ไปแล้วนะลูกค้าจ๋าอ่ะ Uniqlo อีกรอบจ้า Uniqlo จะเยอะๆหน่อยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ อ่ะไปต่อค่ะแพรจ๋า อ่ะเบ้าจะแพรจ๋า อ่ะลูกค้าจ๋าเป็น free size เป็นทรงขาของเราจะค่ะนะลูกค้าจ๋าจะค่ะอ่ะหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะป้า บางตัวมีเป็นคล้ายๆเนื้อ skinny ใส่ง่าย
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ง่ายใส่สบายเลือกไซส์ค่ะแพรจ๋า
อุ้ยนี่ใส่ได้พอดีเลย ค่ะสำหรับเรื่องไซส์นะคะ สามารถใส่ได้ตั้งแต่เล็กใหญ่นะคะ ไซส์ S M ใส่ได้ค่ะ
ค่ะ
ไซส์ L ใส่ได้นะคะ ไปจนถึงไซส์
ใช่ค่ะ
XL ก็อาจจะใส่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นยางยืดนะคะ ยืดได้ใส่ได้
ใช่ค่ะยืดได้แต่ว่าส่วนมากไซส์ของเขาหลักๆก็จะอยู่ในไซส์ประมาณของไซส์ M นะลูกค้าค่ะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นส่วนมากจะเน้นเป็นประมาณไซส์ M ของคนไทยเป็นหลักแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์จะเยอะๆหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากก็จะเป็นของ Uniqlo นะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ
Uniqlo อีกแล้วจ้าลูกค้าจะ 4,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับกระสอบนี้ 4,500 บาทคุณภาพเกรด A ไม่ต้องซักจ้าลูกค้าจ๋าไม่ต้องรีดสามารถนำไปขายได้เลยนะคะ
อันนี้ของ GU ค่ะ
GU ก็มาแล้วค่ะ Uniqlo มีมาGU ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ามาเป็นก้อนๆเลยค่ะแพรค่ะนั้นป้าย
ป้ายค่ะป้าย
ป้ายมือหนึ่งป้ายมือหนึ่ง ป้ายมือหนึ่งก็มีมานะคะ อ่ะอันนี้ก็ Uniqlo จ้ะอันนี้ก็เป็นของ Uniqlo นะคะ อ่ะทรงขาค่ะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เดฟประมาณนี้นะเน้นย้ำอีกรอบมีเป็นเนื้อ skinny ปนแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อ skinny ก็จะใส่ง่ายเป็น free size นะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำบ่อยมากหมวดนี้เป็นกางเกงยีนผู้หญิงเอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็น free size ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Uniqlo มาเยอะมากเลยค่ะพี่แอม
ค่ะอ่ะ Uniqlo มีมา GU มีมาอ่ะ Uniqlo อีกรอบจ้า Uniqlo มาอีกแล้วจ้าลูกค้าจ๋า Uniqlo อีกแล้วเรื่องโทนสีจะเข้มๆหน่อยนิดนึงลูกค้าจ๋าไปแบรนด์อีกแล้วค่ะอ่ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ อ่ะ Uniqlo จะเยอะๆนิดนึงนะคะสำหรับหมวดนี้แต่ว่าแล้วแต่ลูกนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าว่าจะแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวแต่ว่าเราแจ้งลูกค้านิดนึงว่าเป็นเอวยางยืดเป็น free size ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะอุ้ยสวยค่ะ อุ้ยได้เลยค่ะอันนั้นจะไซส์ใหญ่นิดนึง อันนั้นเป็นประมาณไซส์
ไซส์ใหญ่ค่ะไซส์ใหญ่
L นะคะลูกค้าจ๋า
ประมาณไซส์ L ใส่ได้ค่ะมีลายปักด้วย
ใช่ค่ะอะไรปรุงอะไรปักก็มีมานะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราแบบว่าคุ้มๆอ่ะไซส์สไตล์ไซส์ L สไตล์แบบนี้ก็มีมาแต่ว่า L ก็นานๆทีนะลูกค้าจ๋าส่วนมากหลักๆของเขาก็จะประมาณไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ M ของคนไทยเป็นหลักนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ ด้านล่างค่ะตากล้องจ๋าถ้าพูดถึงเรื่องสีนะไม่ต้องพูดถึงเลยจะเข้มๆหน่อยจะใหม่ๆหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าจะเข้มๆจะใหม่ๆอ๋อนี่ Uniqlo แน่นอนเลยอ่ะตากล้องจ๋า Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo จะเยอะๆนิดนึงสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้ของเขาเป็นงานญี่ปุ่นนะคะอ่ะทรงไซส์สไตล์ได้ทรงดีราคาโดนเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าไม่มีเวลาซักไม่มีเวลารีดค่ะลูกค้าจ๋าหมดปัญหาสำหรับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดด้วยเป็น free size ด้วยไม่ต้องรอวัดไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าว่ากระสอบนี้ไซส์อะไรใครจะใส่แบบไหนหมดปัญหาพ่อค้าแม่ค้าที่จะไปวัดไซส์นะคะ
มี Uniqlo มาอีกแล้ว
อ่ะ Uniqlo ค่ะอ่ะ Uniqlo ตามมาติดๆนะคะ อ่ะ Uniqlo จะเยอะๆหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ GU จ้า อันนี้ก็เป็นของ GU ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้น37 บาท ราคา 4,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลอ่ะ Uniqlo จ้าตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ 37-38 บาทลดต้นทุนซักค่ะลูกค้าจ๋าลดต้นทุนรีดไม่ต้องซักจ้าไม่ต้องรีดจ้าลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยนะลูกค้าจ๋าอันไหนที่เป็นแบรนด์ก็สามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ ได้เลยอ่ะ ได้เลยสไตล์ทรงไซส์รูปแบบลูกค้าจ๋าได้หมดเลยอา Uniqlo อีกแล้วอา Uniqlo อีกแล้วจ้ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าจ๋าซื้อ10กระสอบลดทุกลูกนะสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายได้ว่า
GU ค่ะพี่อา
GU อีกแล้วใช่ไหมคะสีได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สีสวยมาก
สีได้เลยทรงได้เลยนะคะ GU ก็จะมาเยอะๆเหมือนกันนะคะสไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะตากล้องจ๋า อ่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo จะเยอะๆหน่อยสีจะเข้มๆเราสะบัดเราหยิบขึ้นมานะลูกค้าจ๋าสังเกตนะที่บอกว่าไม่ต้องซักต้องรีด สะบัดขึ้นมา packing น้ำหนัก45กิโลขายได้เลยค่ะ ใหม่ๆสไตล์แบบนี้ลูกค้าจ๋าขอสะบัด แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสะบัดสะบัดทีสองทีขายได้เลยหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะสินค้าเรามีพร้อมจะส่งนะคะ
เจอ Uniqlo อีกแล้วค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ
เยอะมากเลยค่ะกระสอบนี้
อ่ะ GU นะคะลูกค้าจ๋า GU มาแล้วมาแล้วอ่ะ GU กับ Uniqlo คือสูสีกันมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นป้ายมือหนึ่งนะคะ
อ่ะป้ายมือหนึ่ง อ่ะป้ายมือหนึ่งก็มีมาอ่ะ Uniqlo อีกแล้วจ้าลูกค้าจ๋าขอดูทรง Uniqlo ตัวนี้นิดนึง หยิบขึ้นมาลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Uniqlo ใส่ได้สไตล์ดีแล้วทรงขาของเขาลูกค้าจ๋าเป็นทรงขาที่บ้านเรานิยมมากกระดุมของเขาก็ตีมาเป็น Uniqlo นะเป็นที่นิยมลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นเนื้อ skinny ด้วยใส่ง่ายเป็นเนื้อผ้าที่ยืดๆนะลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นเนื้อผ้าสไตล์แบบนี้ปนบางกระสอบลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้เราไม่ได้เน้นเป็นเนื้อผ้า skinny นะเราเน้นเป็นเอวยางยืดบางกระสอบอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเอวยางยืดแต่ว่าเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าค่ะมานะคะ อ่ะด้านล่างค่ะแพรจ๋า ด้านล่างให้ตากล้องดูโทนสีนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าโทนสีนิดนึงเรื่องไซส์เราได้คุณภาพเราดีนะลูกค้าจ๋าแล้วก็แบบโอ้เด็ดมากกระสอบนี้ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดอ่ะขอดูแก๊ป ขอดูแก๊ปตัวนี้นิดนึงอันนี้อาจจะเป็นคล้ายๆกับ เดฟไหมคะตากล้อง เดฟนิดนึงเนาะ
เดฟค่ะ เดฟหนึ่ง
เดฟนิดนึงเดฟแปลว่าเดฟไม่เยอะค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของแก๊ปนะคะ
ค่ะ
อ่ะเป็นของแก๊ปค่ะ อ่ะแบรนด์แบบว่าหลากหลายกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้เป็นของ GU นะคะ อ่ะอันนี้เป็น GU ค่ะเป็นเนื้อผ้าบางๆเป็นคล้ายๆ skinny นะคะลูกค้าจ๋า คุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้าชอบกระสอบนี้ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋ารู้ว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะ
อันนี้ เป็น Uniqlo ค่ะ
ป้ายมือหนึ่งค่ะมือหนึ่งไม่ว่าลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมือหนึ่งตัวพลาสติกของเขาตัวนี้ยังไม่แกะเลยลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณน่าจะไซส์ M นะอุ้ยแต่ว่าได้หมดเลย ลูกค้าจ๋าอันนี้มือหนึ่ง เป็นเนื้อ skinny ต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะ37 บาทคุ้มๆยั่วๆนะคะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการน่าจะเหลือไม่กี่ตัวเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา 4,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100 ถึง 120 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 37-38 บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาดูสินค้าได้ทางบริษัทได้ค่ะ บัตรของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น และเราขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ